สืบสานวีรกรรมไทยย้อ ผ่านท่วงท่าร่ายรำศิลป์ศึก รำลึกเกียรติยศบุ่งคล้า
ว้า ว
อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมการรณรงค์นะคะ
อืม
สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ ร่วมแคมเปญรักน้องให้น้องเป็นคู่หูรักโลกนะคะ กับภาพยนตร์ The Seed คู่หูก้องโลกกล้ามเนื้อสลายเราก็ได้ยินกันบ่อยๆนะคะแต่
ครับ ใช่ครับ
รู้หรือไม่ว่าตอนนี้คือมันอันตรายถึงชีวิตเลยถ้าหากว่า
โอ้โฮ
ออกกำลังกายแบบผิดวิธี
ผม
นี่คือพรมนะฮะ <laughs> ผมผมนั่งเป็นพรม เป็นพรมที่ปูด้วยดอกชมพูพันทิพย์ชม
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยห้าสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการนะคะ
ครับแน่นอนครับมาโชว์ในรายการของเราแล้วได้รับใบประกาศเกียรติคุณไปแบบนี้เล
เป็นความภาคภูมิใจของทุกโชว์ที่มาโชว์ในรายการค่ะ
ย
ได้รับใบประกาศกรอบสีเงินก็คือ
ครับ
สุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
และผู้ตัดสินนั่งรอหล่อตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีอาจารย์ค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์กอมครับ
ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ทำอะไรครับ
แน่วันนี้ต้อง
ย
ทำอะไรครับ
คึกคักมากๆเพราะวันนี้โชว์ของเรานะคะเป็น
ทำอะไรครับ
ครับ
โชว์การแสดงที่เล่าเรื่องราวนะคะ ทั้งเรื่องของการอพยพ
อืม
การต่อสู้ค่ะอาจารย์คะการตั้งถิ่นฐานของชาวไทยย้อจังหวัดบึงกาฬนะ
นี่อาจารย์ ครับ บึงกาฬเป็นการแสดงที่โชว์ถึงความกล้าหาญของวีรสตรีไทยนะครับ
ค่ะ
ที่มีความทั้งแข็งแกร่งแล้วก็สวยงามไปด้วยครับ
ใช่ค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้ง เจ็ดสิบสอง ด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้อาจารย์พร้อมนะคะ
ครับ
พร้อมครับ
ครับ ตอนนี้คุณผู้ชมก็พร้อมแล้ว
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
น้องๆด้วย
อ่า ไปชมโชว์ที่มีชื่อว่า สืบเศิกญ้อในช่วงสามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยห้าสิบองศาซ่าแซ่บโชว์ไปกันเลยค่ะ
ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
ว้า
โอ้โห
วเลิศเลิศเลิศ
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ สามร้อยสิบ
อ่า
องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องนาขวัญ น้องใบหม่อน น้องนาดา น้องปีใหม่ น้องน้ำเพชร น้องอ้อมแอม น้องเค้ก น้องนิชา น้องพลอย น้องบุ๋มบิ๋ม น้องนินิว น้องแก้ม น้องนาคิน น้องมังกร น้องบิ๊ก และน้องดีโดนะคะ จากโรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬ
สวัสดีค่ะ ทุกคนเลย
โอ้โหดูแล้ว
โอ้โหตอนนี้คือสดสดใสมาก
สดใสมาก
แต่เมื่อกี้คือฉากจบเมื่อกี้
ครับ
น่ากลัวมาก คืออะไรคะน้องแก้มค่ะ
นี่
บอกพี่ปูหน่อยค่ะ บอกคุณผู้ชมหน่อย
ผู้หญิงออกมารบกับผู้ชายแล้วก็ได้ชัยชนะกลับมาค่ะ
โอ้โหเป็นสุดยอดพลังหญิงเลยนะคะก็คือบ่งบอกเล่าเรื่องราวการอพยพการย้ายถิ่นฐานมีการสู้รบด้วยกว่าจะอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้อ่าค่ะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ครับ ครับ ใช่แล้วครับโชว์ความแข็งแกร่ง
ใช
แม่แข็งแกร่งขนาดนี้อาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวรรคทองครับ
่ ค่ะ
ให้อย่างนี้ดีกว่านะครับว่าสืบสานวีรกรรมไทญ้อ ผ่านท่วงท่าร่ายรำศิลป์ศึก รำลึกเกียรติยศบุ่งคล้า
ว้า ว
เอาละค่ะ โชว์ชุดนี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินกันค่ะ
กับช่วงหน้าครับสามร้อยหกสิบองศา
ทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
ว้าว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 
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ สามร้อยสิบ องศานิวโชว์ค่ะ และว้าวมาก ๆ กับโชว์นี้นะคะ สืบเศิกญ้อ จากโรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬค่ะวันนี้มาโชว์
ครับ
โอ้โห สุดสวยมากเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ และตอนนี้เราจะมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินว่าโชว์นี้จะได้สุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตกับผู้สนทนาของเราตรงนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการพิทักษ์พงศ์วิชิต ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้านะคะ รวมทั้งท่านรองผู้อำนวยการสาลินีแสนสุขค่ะ และคุณครูเศรษฐวิทย์เรืองตระกูล น้องแก้มแล้วก็น้องบิ๊กด้วยค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลย
มาไกลมาก
ไกลมากบึงกาฬครับแต่ผอ.นี่ดูหนุ่มดูหล่ออยู่อยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะครับมาเรามาขยายคำคมวรรคทองกันก่อนนะครับสืบสานวีรกรรมไทยย้อผ่านท่วงท่าไร่ลำศิลป์ศึก ลำลึกเกียรติยศบุ่งคล้า อาจารย์ก๊อฟครับเชิญขยายได้เลยครับ
ครับชื่อโชว์ก็ชัดนะครับว่าสืบเศิกญ้อเนี่ยก็คือสืบสานศึกของญ้อเป็นตำนานเล่าเรื่องมาต่อเนื่องนะครับก็เป็นการแสดงถึงตำนานของวีรสตรีของไทยญ้อซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาอาจจะถูกสูญเสียในการศึกอะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วพออพยพมาจากสปป.ลาวเนี่ยครับก็ผ่านการกำศึกมาเรื่อยๆก็เป็นการแสดงถึงวีรกรรมและเป็นการสืบสานเรื่องราวจากบรรพบุรุษที่เล่ามาก็ถือเป็นโชว์ที่สืบ
อืม
อืม
สานประวัติศาสตร์ครับ
ลึกซึ้งมาก
ค่ะเห็นบอกว่ากว่าจะมาเป็นโชว์นี้คือต้องไปหาปราชญ์ชาวบ้านเขาเรียกว่าหรือว่าเป็นคนรุ่นเก่าๆเลยใช่ไหมคะไปศึกษาข้อมูลแบบนั้น
ๆ เลยครับ
ค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ
เห็นเห็นบอกว่าได้รับรางวัลมาด้วย อยากรู้เลยครับว่าโชว์ชุดนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างอะครับ
ในในส่วนจุดเด่นของโชว์ชุดนี้นะครับ ก็เป็นการผูกผูกโยงเรื่องราวในอดีต
ครับ
ที่ เป็นเป็นในเรื่องของการต่อสู้ของชุมชนไทยย้ออำเภอบุ่งคล้าของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ นำมาผูกโยงกับเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทย สร้างสรรค์นะครับซึ่ง
อืม
โรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้าเราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในการแข่งขัน
ค่ะ
ว้าว
ศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับครั้งที่เจ็ดสิบสอง
อา ค่ะ
ครับ
ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬนะครับ
อืม
ก็รวมไปถึงเรื่องของ การแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของของชุมชนไทยย้อบุ่งคล้า
อาต้อง
อายัง
เรา
สีสันแบบนี้
ไงครับยังไงครับ
นะครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นสีสันประมาณนี้ครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ในส่วนของมันจะเป็นในในเรื่องของการแต่งกายที่เป็นพื้นถิ่นของพวกเรา
อื
อ
นะครับ
ม
า
ในส่วนของชุด
สวยมากค่ะ
ครับ
สวยมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็เป็นจุดเด่นทำให้โชว์ออกมาคืออลังการมาก และที่สำคัญคือแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งของผู้หญิง
อืม
นะคะ ไทยญ้อนะคะ ตรงนั้นเลยก็คือเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์โชว์นี้เลยยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับการที่อ่าอันนี้จะเป็นส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นะคะในส่วน
ค่ะ
ครับ
ของอ่าเรื่องราวที่เป็นวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์นะคะของชุมชน แล้วก็สองก็คือเราได้นำเอาศิลปะการต่อสู้นะคะเข้ามาประกอบกับโชว์นี้ด้วย และสามก็คือเหมือนที่ท่านผอ.ได้กล่าวไปก็คือเรื่องของการแต่งกายนะคะ
ค่ะ
เราได้นำเอาสีของผ้าครามที่เป็นอของชุมชนไทย้อเรานะคะผนวกกับผสมผสานกับการแต่งกายของประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาวนะคะออกมาเป็นการแต่งกายชุดนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ
อาค่ะ
ืม แต่ว่าทำไมครับ เอา ต้องหยิบยกเรื่องราวของวีรสตรีไทยเนี่ย ของ ชาวไทญ้อเนี่ย ของบุ่งคล้าครับ มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างชุดโชว์ชุดนี้ครับ
ครับสำหรับการสร้างสรรค์โชว์ชุดนี้ใช่ไหมครับเรา ได้ไปสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านแล้ว แล้วเราก็ได้รับรู้ว่า
อืม
มันมีการศึกการรบกันมาก่อน ก่อนที่จะมาก่อตั้งอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬของเราครับ
ค่ะ
เราก็เลยเล็งเห็นว่านักแสดงของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ และเราก็เลยได้ไปฟังเรื่องราวจากปราชญ์ชาวบ้านมาอีก เราก็เลย อ่านำความเป็นสตรีนะครับชูขึ้นมาให้ผู้หญิงมีความโดดเด่นในการแสดงครับ
ครับ
อ๋อ
ก็คือมีความแข็งแกร่ง มีความกล้าหาญครับ
โอ้แต่เมื่อสักครู่นี้เด่นจริง โอ้โห เอาอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ก็มา
เรามาฟังเสียงน้องๆไหมครับพี่ปูครับ
ใช่ค่ะน้องแก้มค่ะ กับโชว์ชุดนี้ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่ได้มาออกรายการ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะที่ได้มาทำอะไรแบบนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ๆค่ะ
อ่า
ค่ะ อ่ะ น้องบิ๊กครับผม เชิญชวนให้ทุกคนไปบ้านเราหน่อยครับ
สถานที่ที่ที่ผมจะชวนไปก็จะเป็นน้ำตกถ้ำพระแล้วก็
โอ้
ที่ไหนครับ
ภูทอกแล้วประมาณ
อ
อ่า
นี้ครับ แล้วก็
า
เป็นตัวของบ้านบุงค้าเลยครับ ก็จะมีที่พักแล้วก็สะพานกิ้งก่าครับ
ครับ
โอ้สะพานกิ้งก่า
ที่น่าไปถ่ายครับ
confirm จริงครับ เพราะว่าผมเคยไปมาแล้ว ไปมาแล้วครับอำเภอบุ่งคล้าครับ
<chuckles> ค่ะโอ้โฮ
ครับผมสวยจริง สวยจริงครับ เอาละครับ ตอนนี้เรากลั่นข้อมูลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อาจารย์ก๊อฟครับ วิเคราะห์และตัดสินได้เลยครับอาจารย์ครับ
ครับคือย้ำอีกครั้งนะครับว่ารายการนี้เวลาเราตัดสินเราไม่ได้ตัดสินด้วยความเป็นนาฏศิลป์ซึ่งความสมบูรณ์แบบของนาฏศิลป์เนี่ยครบอยู่แล้วแต่ว่าเราตัดสินในเรื่องของการนำเรื่องราวต่างๆมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นคือ storytelling นะครับจุดตรงที่สำคัญมากคืออำเภอบุ่งคล้าเนี่ยอยู่ในบึงกาฬบึงกาฬมีนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเยี่ยมเยียนประมาณปีละประมาณ เก้าแสน คนนะครับโดยประมาณสร้างรายได้ประมาณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทโดยประมาณ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวโดดเด่นมากมายนะครับเป็นเมืองของยางพารา ความโดดเด่นของเมืองเนี่ยผมคิดว่าชัด สิ่งที่ทางโชว์ชุดนี้เล่าเรื่องขึ้นมาคือเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในระดับพื้นที่ ซึ่งหยิบเอาอัตลักษณ์ สาม สิ่งเข้ามานะครับหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของทางด้านกลุ่มชาติพันธุ์ไทยย้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นชาติพันธุ์ที่โดดเด่นสองเนี่ยเป็นเรื่องราวของทางด้านนะครับประวัติศาสตร์ที่ก่อตั้งอำเภอนี้ โดยมาจากไทยย้อที่อพยพเข้ามา และมีวีรกรรมของสตรี ซึ่งผู้ชายเนี่ยสูญเสียในการสงคราม และสตรีต้องปกป้องตัวเองนะครับเพราะ
ครับ
storytelling ที่สำคัญคือการเอาชุดเอาแฟชั่น เอาเครื่องแต่งกายมาผสมผสาน โชว์ชุดนี้ผมจะเน้นโชว์เป็นสำคัญนะครับ เรื่องราวในการเล่า สาม นาทีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาสามารถเล่าตั้งแต่การอพยพ ใช้ตัวผ้าคลุมเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคลุมโพกหัวเสร็จอพยพทำเป็นน้ำที่ข้ามน้ำข้ามทะเล
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็มาตั้งชีวิตปกติ
อืม
และสร้างความสนุกสนานมีความสุขผ่านเพลงที่จังหวะเร็วขึ้นนะครับของทางด้านภาคอีสาน แล้วก็ต่อด้วยเสียงเพลงที่เป็นเรื่องของการศึก และพอการซ้อมรบคือทุกจังหวะเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโชว์ที่สะท้อนออกมาภายในเวลาอันสั้น และมีอุปกรณ์ครบ
อืม
มีการแสดงเรื่องราวที่สำคัญ แต่โชว์ชุดนี้ต้องบอกว่าถ้าเรื่องราวระหว่างทางเนี่ยมันทำให้คนดูเข้าใจ
ครับ
แต่ถ้าเรารู้เรื่องราวมาก่อนเราถึงดูเข้าใจ แต่ระหว่าง
อา
อา
ทางในการดูเราไม่เข้าใจ
อ๋อ
ต้องตีความเอาเองเพราะรู้เรื่องราวมาก่อนนั่นเองนะเพราะโชว์ชุดนี้ถ้าสมบูรณ์คือเล่าระหว่างทางเนี่ยให้มีเรื่องราวที่เล่าแล้วคนดูจับต้องได้
ค่ะ
ครับ
แต่โชว์ชุดนี้นะครับผมประมวลแล้วล่ะขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
อ่า
ได้อะไรครับ
เอามาเลยค่ะ น้องๆที่เหลือนะคะ เข้ามาร่วมลุ้นด้วยกันเลย วันนี้มากันเยอะมากนะคะ
ครับ
มากันเยอะมากๆเลยมาเผยแพร่นะคะความ
เกือบ สามสิบชีวิตครับวันนี้
ข้าววิถีชีวิตนะคะ แล้วก็วีรกรรมของวีรสตรีนะคะ ไทยย้อค่ะ บุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬนะคะ
อ่า มาเลย
โรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬวันนี้สืบเสิร์กย้อได้อะไรไปลุ้นเลยค
ได้อะไรครับ
ขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
่ะ
ว้า
เย้
ว ยินดีด้วยครับ
ใช่ไหมพอ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับผม ช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรานะครับ
ถือเลยครับ
News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้สืบเสิร์กย้อโรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬได้ไปเลยเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซูเปอร์สุดปังพลังฮอต
เย
พักสักครู่เดียวครับ
้
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ สามร้อยสิบ องศานิวโชว์ และช่วงนี้ News Update นะคะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมการรณรงค์นะคะ
ครับ อืม
สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ ร่วมแคมเปญรักน้องให้น้องเป็นคู่หูรักโลกนะคะ กับภาพยนตร์ The Seed คู่หูก้องโลกค่ะ ลุยต่ออย่างไม่ยั้งเลยนะคะ กับภาพยนตร์ The Seed คู่หูก้องโลก ที่ได้เปิดแคมเปญรักน้องให้น้องเป็นคู่หูรักโลก ร่วมกับหน่วยงานองค์กรภาคส่วนหลายภาคส่วนนะคะ ตั้งแต่ปลายปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มฉายล่าสุดค่ะ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยได้เข้าร่วมแคมเปญผ่านการเหมารอบนะคะ
อืม ครับ
ฉายภาพยนตร์ The Seed คู่หูก้องโลก ดูสิคะน้องๆน่ารักมาก
ใช่แล้วครับ ซึ่งภายในงานนะครับ ได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์วิจารณ์ สิมาฉายา ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยครับ ชมภาพยนตร์ร่วมกับน้องๆเนี่ยกับนักเรียนและผู้ปกครองจากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก
ค่ะ
และสหไทยมูลนิธิครับ เข้ารับชมฟรีจำนวน หนึ่งร้อย ที่นั่งเลย ณ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ชาน แอทดิอเวนิวครับ แจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรีครับ เพื่อส่งเสริมความรู้และปลุกสร้างจิตสำนึกครับ ด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ
ค่ะ ผสมผสานกับความตื่นเต้นนะคะภารกิจกู้โลกแนวดราม่าแฟนตาซีสร้างแรงบันดาลใจในการรักโลก
ครับ
ปลูกต้นไม้แล้วก็ปกป้องดูแลธรรมชาติต่อไป เราไปฟังเสียงท่านดอกเตอร์วิจารณ์สิมาฉายากันนะคะ
ใช่แล้วครับ
สิ่งที่ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเราคาดหวังก็คืออยากให้น้องๆเยาวชนหลังจากดูภาพยนตร์แล้วนะครับเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็ร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องของขยะเรื่องของการปลูกต้นไม้ซึ่ง น้องๆจะเป็นพลังสำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งประเด็นสิ่งแวดล้อมตอนนี้ส่งผลกระทบต่อรุ่นปัจจุบันแล้วก็ในรุ่นอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันนะครับ
อ่าละค่ะหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะที่ไหนคืออยากจะให้น้องๆได้ดูหนังแบบนี้เพื่อส่งเสริมให้น้องๆได้รักโลกรักสิ่งแวดล้อมก็ติดต่อได้เลยนะคะ
อาเรามาช่วยกันนะครับ อืม
The Seed คู่หูก้องโลกค่ะจัดฉายเหมารอบกันเลย
ครับ อื้อฮือดีมากๆเลยครับแต่ว่าช่วงต่อไปครับรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาของเรามีเรื่องอะไรครับพี่ปูครับวันนี้
อืมค่ะ เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อสลายอันตรายถึงชีวิตนะคะอ่า
อาเอาละครับเราไปกันเลยครับกับรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาค่ะกล้ามเนื้อสลายเราก็ได้ยินกันบ่อยๆนะคะแต่
รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับอา ใช่ครับ
รู้หรือไม่ว่าตอนนี้คือมันอันตรายถึงชีวิตเลยถ้าหากว่าออกกำลังกายแบบผิดวิธีหักโหมอย่างนักมวยนะคะที่ชื่อว่าเจคเซตเลอร์ค่ะเป็นนักมวย
โอ้โฮ โหม หักโหมเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ครับ
เอ็ม เอ็ม เอ นะคะวัยแค่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปีชาวเมลเบิร์นค่ะกล้ามเนื้อสลายจนเสียชีวิตเลยเพราะว่าเขานี่นะคะต้องลดน้ำหนัก
ครับ
ห้าถึงหก กิโลกรัมใน สอง วันเพื่อที่จะขึ้นไปชกนั่นเองอ่านะคะ
ชกนะครับแต่อยากจะบอกว่าคืออาการเนี่ยเขามีมาบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับต้องสังเกตอาการด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องของการที่จะออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยนะคะสังเกตอาการที่จะบอกว่าเอ๊ะมันกล้ามเนื้อมันสลายหรือเปล่าก็คืออย่างเช่นปวดกล้ามเนื้อมากๆปัสสาวะมีสีเข้มหรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคืออย่างคุณคุณเจกเนี่ยก็คือว่าอดน้ำนะคะแล้วก็กินยาขับปัสสาวะด้วยอาจจะส่งผลทำให้ร่างกายขาดน้ำแบบรุนแรงเกิดภาวะกล้ามเนื้อสลายนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับ อา ครับ สีเข้ม อื้อฮือ ครับ ครับ
รีดน้ำหนักแบบนักมวยแบบนี้คืออันตรายมากๆแต่จริงๆแล้วคือถ้าหากว่าเป็นเข้ากับกับพวกเราหรือว่าเป็นผู้สูงวัยคนทั่วไปก็เกิดอาการนี้ได้เหมือนกันนะคะถ้าหากว่าออกกำลังกายหักโหมเกินไปค่ะ
อันตรายมากๆครับใช่ครับ ครับ ก็เป็นได้เหรอครับ อืม
เราก็ควรจะเลี่ยงนะคะการที่จะลดน้ำหนักแบบต้องต้องต้องค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าอย่าไปหักโหมไม่อดน้ำไม่อดอาหาร
ใช่ หรือว่า ครับหรือว่าเรามาสร้างกล้ามเนื้อกันเถอะนั่นเอง
ใช่ค่ะออกกำลังกายด้วยการกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่คำรณรอเราอยู่นะครับเราไปกันเลยครับกับสีสันเมืองไทย
เมืองไทย
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับผมกำลังรอรับ กับดอกของชมพูพันทิพย์ <laughs> โอ้โหมันลมมันแรงฮะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาดอกก่อนนะครับสองดอกแล้วสวยมากเลย ไม่แค่นั้นนะเสียบหูได้ฮะเสียบเสียบไม่หล่นด้วย <laughs> และนี่นี่คือพรมนะฮะผมผมนั่งเป็นพรมเป็นพรมที่ปูด้วย ดอกชมพูพันทิพย์ชมโอ้โหมันสวยจริงๆครับนี่ล่วงไปแล้วเจ้าจงมาหาข้า อ้าวชมพูพันทิพย์โอ้โห มา <laughs> มาจริงครับมา <laughs> แล้วก็ได้แล้วฮะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เสียบหูไปแล้ว นี่สวยฮะ สีชมพูสีแห่งความรัก ฉะนั้น ถ้าปลูกปักไว้ทั่วประเทศไทยเมื่อไหร่ได้นะฮะ ก็จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์สร้างสีสันได้เยอะทีเดียวเจียว นะ <laughs> จะบอกให้ ชมพูชมพูพันทิพย์ เมื่อเราขยิบขยิบตาดู โอ้ช่างงามจริงนะชมตรู เมื่อเรามาดูดอกชมพูพันทิพย์เออเออเออ
สีสันเมืองไทย
ขอบคุณพี่คำรณค่ะ พาไปชมดอกไม้สวยๆ ตอนนี้หลาย ๆ ที่หลายท้องถนนนี่คือมีหลายสีมากๆเหลืองปรีดียาธรก็สวยเหมือนกันนะคะมีหลายสีค่ะ
ใช่ครับ อื้อฮือ ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็จะมาปิดรายการกันค่ะ กับสืบเศิกญ้อ โรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬวันนี้มาโชว์แล้วได้ไปเลยเต็ม ๆ นะคะ
ซูเปอร์สุดปังพลังฮอตเย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
้ และกลับมาพบกับรายการเราได้ใหม่นะครับ ทางช่อง เก้า กดหมายเลขสามสิบ
สามสิบ
กับรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีครับ
สามร้อยสิบองศานิวโชว์ สวัสดีค่ะ